สวัสดีครับ ผมบังดุลคนขายรถไถครับก็พบเจอกับผมวันนี้นะครับก็ต้อง สวัสดีนะครับ ปีใหม่ไทยนะครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับก็สำหรับเจอกับผมวันนี้ก็เป็นหลังสงกรานต์ละช่วงหลังสงกรานต์กันแล้วนะครับเนาะก็ได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ขอพรกันเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นช่วง ฤดูกาลนะครับทำไร่ทำนาก็สำหรับวันนี้นะครับผมบังดุลคนขายรถไถก็ มีนะครับ รถไถนะครับราคาถูกๆนะครับมานำเสนอนะครับก็เป็นรถไถอิเซกินะครับ40แรงม้ามือ2คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมก็จัดเซตมากับตัวรถใบดันโรตารี่ นะครับโรตารี่แท้ของอิเซกินะครับ1เมตร65เซนติเมตรนะครับเป็นของคู่ตัวเขาเลยนะครับ ขาย กันเป็นเซตเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็เป็นรถ40แรงม้ามือ2นะครับเป็นรถปี62นะครับ ชั่วโมงการใช้งานก็ 1,869 ชั่วโมงนะครับมีเล่มพร้อมโอนเลยนะครับลองเครื่องลองเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีใบดันให้เรียบร้อยแล้วก็พิเศษสำหรับรถคันนี้ผมเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ เป็นยางคู่หน้าให้เลยนะครับ ของโอตานิ นะครับ สำหรับยางหลังนะครับของรถคันนี้ก็จะเป็นรถไล่นะครับ ดูจากยางหลังก็รู้เลยครับว่าเป็นรถไล่ นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกรถไล่นะครับ เพราะว่ารถไล่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้งานเบากว่ารถนา นะครับมันก็ต้องดูเป็นคันๆไปนะครับแต่สำหรับคันนี้เป็นรถไล่ นะครับ ผมเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูใต้ฝากระโปรงนะครับ ชุดใบดันผมเก็บสีให้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ลองมาดูเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับ อิเซกิ 40 แรงม้ามือ2คันนี้นะครับ ครับ กองโซล่าผมก็เปลี่ยนให้นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนให้แต่ยางนะครับยางใหม่เลยนะกองโซล่าผมก็เปลี่ยนใหม่ให้ นะครับ ลองเครื่องลองเกียร์ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยจังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับลองมาฟังราคากันดูบ้างนะครับสำหรับ40แรงม้ามือ2คันนี้นะครับตัวรถใบดันแล้วก็โรตารี่ นี่เลือกเอาได้เลยนะครับ ผมมีหลายตัวนะครับ ราคา 298,000 บาทนะครับ 298,000 บาทสำหรับรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าท่านใดจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนของไทยผมส่งให้ฟรีเลยนะครับตัวรถใบดันโรตารี่นะครับโรตารี่เมตร65นะครับ ราคา 298,000 บาทนะครับ ก็อีกไม่นานครับก็จะถึงช่วงการใช้รถนะครับเป็นช่วง ทำไร่ทำนานะครับหว่านแห้งกันละนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองนะครับ add ไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือโทรมาคุยกับผมตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับมาขอดูรูปเพิ่มเติมก็ได้ดูคลิปเพิ่มเติมก็ได้หรือท่านใดที่ จะมาดูตัวจริงนะครับมาลองขับลองชมตัวจริงก็ได้มา ก็มาได้ที่อิเซกิ กำแพงเพชรครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ ไม่ไกลนะครับอยากจะลองมาดูตัวจริงนะครับมาลองขับลองชมตัวจริงก็มาได้ที่นะครับสี่แยกสลกบาทนะครับตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ที่มาที่โชว์รูมอิเซกิได้เลยนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับก็ขายทั้งรถมือ2แล้วก็รถใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับท่านใดสนใจรถใหม่ป้ายแดงผมก็มีนะครับ หรือจะเป็นรถมือ2ผมก็มีนะครับ นะครับหรือท่านใดอยู่ไกลนะครับไม่สามารถมาดูรถได้ก็ขอให้ ไว้ใจผมบังดุลคนขายรถไถครับ add ไลน์หรือโทรมาคุยกันตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็ สำหรับวันนี้ครับก่อนจากลาก็ฝากอิเซกิ 40 แรงม้ามือ 2 คันนี้นะครับตัวรถใบดันโรตารี่เมตร65ของแท้คู่ตัวมือ 2 นะครับราคา 298,000 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ ส่งให้ฟรีเลยถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากติดตาม เฟซบุ๊ก เพจนะครับแล้วก็ YouTube ช่องบังดุลคนขายรถไถไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ผมบังดุลคนขายรถไถนะครับขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ